ฮิปโป Channel สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Toyota Rich นะครับโชว์รูมใหญ่ยังวัดเจ็ดยอด จังหวัดเชียงใหม่ นี่ดูรถเขาเยอะมากเลย อ่า วันนี้พามาดูคันนี้ครับพระเอกของวันนี้ REVO D Cab Z Edition รุ่น Mid นะครับ เขามีฉายานะ รุ่นนี้ Smart and Cool นะครับ ก็คือปรับมา มีการปรับปรุงมานะครับ ให้ต่างจากตัวเดิม ถามว่าปรับอะไรมาบ้างนะครับ สังเกตไกลๆนั่นไหมฮะ ขวามือน่าจะเป็นโครเมียมโครเมียมหน่อย อ่า ให้ดูตัวสูงนี่ก็ได้ นี่ปกติถ้าเป็น Smart Cab นะครับ หน้าก็จะเป็นหน้านี้นะครับ แล้วก็ใน D Cab ที่เป็นตัวเตี้ยนะครับ ตัว Z น่าจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยมีการปรับโทนสีใหม่นะครับ ดูห่างๆแบบเนี้ยเขาจะหน้าตาคล้ายกับตัวท็อปของสี่ประตูเตี้ยนะครับ ก็คือ จี อาร์ นะ ถามว่าเหมือน จี อาร์ ตรงไหน สังเกตการใช้โทนสีครับ โครเมียมไม่มีนะครับ กระจังหน้าตรงนี้จะกลายเป็นสีเดียวกับตัวรถไปแล้วนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเงาสวยมาก ในรุ่นที่ปรับปรุงมานี้นะครับ อยากให้ดูชิ้นนี้ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย ชิ้นล่างนะครับ ชิ้นดำนี้เป็นสเกิร์ตนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้เพิ่มมาในรุ่นนี้นะครับ ที่ปรับปรุงมาในรุ่นมิดแล้วก็ล้อนะครับ ตอนนี้ REVO D D ก็คือ Double Cab นะครับ สี่ประตู REVO สี่ประตูที่เป็น Z Edition หรือตัวเตี้ยเนี่ยเขาปรับล้อมาเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ นี่ก็จะซิ่งๆหน่อยนะฮะ ไม่ได้เป็นล้อกระทะ ไม่ได้ อันนี้ละก็คือเป็นล้อแม็กแนวนี้เลย นี่อายุสเปคยางอันนี้หนึ่งนะครับ นี้จะเป็น สองหนึ่งห้า นะครับ ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นี่ครับ เห็นไหม สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นี่สวยๆนะครับ ยางแนวยางซิ่งเลย แล้วก็ในส่วนของตัวมิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ มือจับโครเมียม จะไม่ได้เป็นสีดำด้านนะครับ เหมือนกับรุ่นเริ่มต้นนะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมแล้วนะครับ ดูรอบคันกันก่อน นี่ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์บอกว่าเป็น Z Edition นะคือตัวเตี้ยนะครับ แล้วด้านหลังนี่ด้านท้าย นี่ ด้านท้ายเขาก็มีตัวคล้ายๆ diffuser นะครับ ก็จะเป็น อารมณ์เป็นสปอยเขาเรียกไง กันชนท้ายนะครับ แต่งกันชนท้ายมาด้วย อารมณ์ซิ่งๆหน่อย ในตัว Mid นะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นเส้น เหมือนกับพวกยกสูงเลย ครับ ราคานะครับคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ไม่ไม่โฟกัสเลยกล้องวันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาท หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ โดยรวมก็ดูดุดันขึ้นนะครับ ดูแบบ ซิ่งขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่า ใครแบบมองว่าล้อตัวนี้มันยังไม่ work นะครับ ก็ จริงๆเปลี่ยนล้อนะ ก็ซิ่งกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาปรับมาคือช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ช่วยใช้ช่วงล่างเดียวกับตัว จี อาร์ แล้ว นะครับ นี่ไปดูข้างในกัน สไตล์ Revo นะครับ ก็จะเป็น คุมโทนดำๆหน่อย ตัดด้วยเส้น metallic นะครับ มีคิ้วขอบ metallic หน้าจงหน้าจอก็เหมือนรถยกสูงเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ หก speed นะครับ มีโหมด Eco Power เบาะก็จะเป็นแนวนี้นะครับดำๆ คือถ้าใคร อยากได้รถที่แบบว่าเฮ้ยใช้ขับ มีคนนั่งได้นะครับ ก็คือ ถ้าเป็นแคปก็นั่งได้สองคนนะครับ ข้างหลังก็เด็กนั่งได้นิดหน่อย ถ้าเป็นสี่ประตูก็ ไปได้สามสี่คน แล้วไม่อยาก ไม่อยากได้รถที่เดินขึ้นลำบากนะครับ หรือว่าบางคนไม่ชอบรถสูงก็ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกนะ คันนี้เป็น สองพันสี่ นะครับ สองจุดสี่ ก็คือความแตกต่างของเขากับ จี อาร์ ก็คือว่า จี อาร์ เนี่ยจะเป็นรถ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด ออโต้ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น สองจุดสี่ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ ในรุ่น Mid นะนะครับ ก็คือตัวเตี้ยเขาจะมีสองรุ่น ระหว่าง Entry กับ Mid นะครับ เดี๋ยวให้ดู ตัว Mid ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Entry นิดเล็กๆนะครับ จะได้เห็นความแตกต่าง นี่ครับ คันนี้คันนี้ คันนี้คันนี้คือ Entry นะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ จะได้ล้อใหม่มาแล้ว กระจังหน้าโครเมียมนะครับ แล้วก็มือจับสีดำ ไม่มีลิ้นสเกิร์ตด้านหน้าด้านท้ายนะครับ ส่วน คันนี้ นี่ตัว Mid นะครับ ก็จะดู สีกลมกลืนนะครับ ดูเนี้ยขึ้นนะ โอเค ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอารถสวยๆมา ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะ เท่ๆนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูรถคันไหนอีก รอดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ